สวัสดีค่ะ นางสาว suwita jitnom นะคะ วันนี้นะคะก็จะมาสปอยหนังไทยเรื่องหนึ่งค่ะ ที่อบอุ่นหัวใจมากๆนะคะ และหลายคนนะคะน่าจะเคยดูมาแล้วหรือยังไม่เคยดูนะคะ แต่บอกเลยว่าถ้าได้ดูแล้วเนี่ยจะต้องรู้สึกอินไปกับเรื่องราวแน่นอนค่ะ และหนังเรื่องนี้นะคะได้มีชื่อว่าคิดถึงวิทยา The Teacher Diary ค่ะหนังเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องราวความรักของครูสองคนนะคะ ที่ไม่เคยพบเจอกันมาก่อนค่ะ แต่กลับรู้จักกันผ่านไดอารี่ค่ะ ที่ถูกลืมไว้ในโรงเรียนกลางน้ำนะคะ เรื่องนี้นะคะจะมีความน่ารักอบอุ่นโรแมนติกปนดราม่ายังไง มาฟังสปอยกันได้เลยค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นจากครูแอนนะคะ รับบทโดยพลอยเชอร์มานค่ะ ครูแอนนะคะคือครูสาวที่ถูกส่งไปสอนที่โรงเรียนบ้านแก่งวิทยาค่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนบนแพลอยน้ำนะคะ อยู่กลางเขื่อนห่างไกลความเจริญมากๆค่ะ ที่นี่นะคะไม่มีไฟฟ้าไม่มีอินเทอร์เน็ต แล้วก็ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ แถมมีเด็กนักเรียนอยู่แค่ไม่กี่คนเองค่ะ ครูแอนนะคะ ต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวท่ามกลางธรรมชาติ และความเงียบสงบที่บางครั้งก็ทำให้ครูแอนเองเนี่ยรู้สึกเหงาค่ะ ชีวิตบนแพของครูแอนเนี่ยไม่ง่ายเลยนะคะ ครูแอนนะคะ ต้องปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ ต้องดูแลเด็กนักเรียนที่ซนแล้วก็ไม่ค่อยเชื่อฟังครูแอนเลย ครูแอนนะคะก็เลยเริ่มบันทึกเรื่องราวทั้งหมดของครูแอนเนี่ยลงในไดอารี่ของครูแอนค่ะ ที่กลายเป็นเพื่อนเพียงคนเดียวของครูแอนณตอนนั้นค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านไปนะคะครูแอนก็เริ่มรักที่นี่ เริ่มผูกพันที่นี่ แล้วก็เริ่มผูกพันกับเด็กๆด้วยค่ะ แล้วก็เริ่มมองเห็นความสุขที่ครูแอนเคยรู้สึกว่ามันโดดเดี่ยวค่ะ แต่สุดท้ายนะคะ เวลาของครูแอนที่โรงเรียนกลางน้ำก็มาถึงจุดสิ้นสุดลงค่ะ เพราะว่าครูแอนเนี่ยจะต้องออกไปประจำที่โรงเรียนใหม่ โดยณตอนนั้นครูแอนเองได้ลืมไดอารี่ไว้ที่โรงเรียนกลางน้ำค่ะ และเมื่อเวลาผ่านไปนะคะครูสองนะคะ รับบทโดยบี้สุกฤษฎิ์ค่ะครูสองนะคะเป็นอดีตนักมวยที่สอบบรรจุครูได้ แต่ไม่มีโรงเรียนไหนอยากจะรับเลยค่ะ เพราะว่ายังไม่มีประสบการณ์การสอน สุดท้ายนะคะ เขาก็ได้รับโอกาสให้ไปประจำที่โรงเรียนกลางน้ำแห่งเดียวกับที่ครูแอนเคยอยู่ค่ะ พอครูสองมาถึงนะคะครูสองก็ต้องเจอกับความลำบากเต็มๆเลยค่ะ ก็คือครูสองนะคะ ไม่เคยสอนเด็กนักเรียนมาก่อน ก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องรับมือกับเด็กๆยังไงค่ะ แล้วก็ครูสองเองต้องใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีไฟฟ้า ไม่มีโทรศัพท์ แล้วก็ไม่มีคนให้คุยด้วยค่ะ ครูสองก็รู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนกับที่ครูแอนเคยรู้สึกค่ะ แต่แล้วนะคะครูสองเนี่ยก็ได้เจอสิ่งหนึ่งที่ทำให้ เปลี่ยนชีวิตของครูสองไปตลอดกาลเลย ก็คือไดอารี่ของครูแอนที่ครูแอนได้ลืมไว้นะคะ และหลังจากนั้นนะคะครูสองเองก็ได้เริ่มอ่านไดอารี่ของครูแอนค่ะ และสิ่งที่อยู่ในนั้นนะคะ ก็ทำให้ครูสองรู้สึกดีขึ้นโดยผ่านตัวอักษรของครูแอนค่ะ เพราะว่าครูสองเนี่ยได้เรียนรู้ว่าครูแอนต้องเจออะไรบ้างที่โรงเรียนนี้นะคะ แล้วก็ครูสองรู้ว่าครูแอนเนี่ยรู้สึกเหงาโดดเดี่ยว และเคยที่จะอยากยอมแพ้ค่ะ แต่สุดท้ายครูแอนเนี่ยก็เรียนรู้ที่จะรักที่นี่ค่ะ แล้วก็ครูสองเนี่ยได้รู้ว่าครูแอนเนี่ยมีความผูกพันกับเด็กๆมากแค่ไหนค่ะ ไดอารี่ของครูแอนนะคะทำให้ครูสองรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว และเขาเริ่มตกหลุมรักครูแอนนะคะ ผ่านไดอารี่ผ่านตัวหนังสือของครูแอนทั้งๆที่ก็ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนเลยค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปนะคะครูสองเองนะคะก็ต้องย้ายออกจากโรงเรียนกลางน้ำค่ะ ครูสองก็เลยตัดสินใจที่จะเอาไดอารี่ของครูแอนไปด้วยแล้วออกเดินทางตามหาครูแอนค่ะ แต่พอครูสองเนี่ยได้เจอกับครูแอนแล้วเขาพบว่าครูแอนมีแฟนอยู่แล้วค่ะ ทำให้ครูสองเองเริ่มสับสน เพราะว่าครูสองคิดว่าครูแอนเนี่ยเป็นเนื้อคู่ของครูสอง แต่ตอนนี้ครูแอนเนี่ยได้มีคนที่รักแล้วครูสองก็เลยรู้สึกว่าจะทำยังไงดีต่อไป ครูสองก็เลยตัดสินใจเก็บความรู้สึกของตัวเองไว้ แล้วก็พยายามเดินออกจากชีวิตของครูแอนค่ะ แต่แท้ที่จริงแล้วนะคะครูแอนไม่ได้มีความสุขกับแฟนของครูแอนเลยค่ะ ถึงแม้ว่าแฟนครูแอนเนี่ยจะเป็นคนดีก็จริง แต่ก็ไม่ได้เข้าใจครูแอนอย่างที่ครูสองเข้าใจค่ะ ครูแอนนะคะก็เลยเริ่มรู้สึกว่าคนที่เข้าใจครูแอนจริงๆเนี่ยก็คือคนที่อ่านไดอารี่ของครูแอนค่ะ เมื่อครูแอนรู้ว่าครูสองนะคะเป็นคนอ่านไดอารี่ของครูแอนเนี่ย ครูแอนกลับรู้สึกไม่โกรธค่ะ แต่รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่า ครูสองเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจครูแอนมากที่สุดค่ะ และหนังนะคะก็ได้ดำเนินมาถึงตอนจบค่ะ หนังจบลงอย่างอบอุ่นนะคะ เมื่อครูสองและครูแอนเนี่ยได้พบกันจริงๆ พวกเขานะคะก็เริ่มต้นทำความรู้จักกันใหม่โดยผ่านโลกแห่งความเป็นจริงค่ะ เพราะว่าความรักของพวกเขาเนี่ยไม่ได้เริ่มจากการพบกันพบหน้ากันนะคะ แต่เริ่มจากการอ่านไดอารี่จากตัวหนังสือที่เป็นตัวแทนของความรู้สึกค่ะ และเมื่อพวกเขาได้พบเจอกันจริงๆก็ หนังก็ happy ending ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือ spoil หนังเรื่องคิดถึงวิทยาค่ะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยดูหนังเรื่องนี้ก็แนะนำให้มาดูนะคะ เป็นหนังที่อบอุ่นหัวใจแล้วก็เต็มไปด้วยข้อคิดดีๆค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ